ครับ สวัสดีครับวันนี้เราก็มาอยู่กับร้าน ขายขายอะไรลอตเตอรี่นะ
ครับ
ลอตเตอรี่วันนี้วันนี้วันที่ยี่สิบเอ็ดเนาะ
ครับ
ยี่สิบเอ็ดเนาะก็ เอ่อ งวดวันที่หนึ่งหนึ่งสิงหาหนึ่งสิงหาเลขอะไรดังๆเนาะ <laughs> แล้วก็อยู่ตลาดที่ขายตรงไหนนะครับโดยตำแหน่งเผย
ขายกับอำเภอนะครับที่ว่าการอำเภอ
ขายอำเภอขายไอ้ตรง
ห้องทะเบียน
ขายหอของทะเบียนอำเภอกลางวันตอนเย็นก็มา
ที่มาเก็ต
แถวในตลาด
ครับ
ตลาดฟรีมาร์เก็ตนะเนาะโอเคครับใครสนใจก็มาซื้อตอนนี้เลขปกติหลับมาเต็มแผงเลยเนี่ย
ครับครับ
หลับเต็มแผง
ลงห้าร้อยครับ
อะไรนะ
ลงห้าร้อยใบ
ห้าร้อยใบ อะไรใครมาซื้อมาหา เอ่อ ก็มาหาได้ เอ่อปกติขายอยู่แถวอำเภออันนี้ก็มาขายแถวนี้นะอันนี้ก็เลขเต็มเนาะ โอ้รู้สึก สนใจก็มาซื้อคุณอะไรสมบูรณ์คุณอะไรนะ
น้องขวัญตาแผงน้องขวัญตา
<laughs> อ๋อแผงนกขนตานะครับแล้วก็อยู่ตลาดฟรีมาร์เก็ตครับมาสนใจมาซื้อมาหากันเด้อครับเนี่ยอยู่ช่วงนี้นะครับ ตอนเย็น ปกติขายอำเภอ แต่ก่อนก็ขายของกระจกกระจิกขายของ
ขายทุกวันนี้ก็ยังขายอยู่
เอาทุกวันนี้ขายเนี่ย
แต่ว่าวันนี้ฝนตกผมไม่เอารถมา
<laughs> ก็สลับไปเรื่อยเนาะ ครับสนใจก็มาซื้อมาครับมีเลขเลขดีๆดังๆนะครับ ครับ เดี๋ยวผมเกษียณก็จะคงมาขาย <laughs> โอเคครับวันนี้ขอบคุณครับ